ชมพู่ อารยา Don't care โพสต์ล่าสุดหลังเจอดราม่าข้ามทวีป กลายเป็นประเด็นดราม่าเพียงข้ามวันเท่านั้นเลยล่ะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่ อารยาได้พาครอบครัวไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศอย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่งานนี้สร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ต และต่างพากันติดแฮชแท็กชมพู่ อารยา พร้อมทางพูดคุยกันถึงเรื่องที่สาวชมพู่นั้นเธอฉีดวัคซีนซิโนแวคและสามารถข้ามประเทศได้ด้วยเหรอ และล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่ชมพู่นั้นเธอก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศเมืองต่างๆ และภาพครอบครัวลงในอินสตาแกรม หลังจากนั้นต่างก็มีบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้แม่ชมนั้นเที่ยวให้สนุก และก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อน็อตนั้นจะแฮปปี้สุดๆอีกด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ